ตาลจะมาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวไปทั้งโรงเรียน แล้วก็ไปทำงานระยะเวลาเรียนจบอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ อยากทำสายอาชีพนี้มากจริงๆ ได้เงินด้วย เรียนก็ยากแล้วก็ทำงานก็เหนื่อย แล้วก็เงินก็ได้น้อยท้อหลายรอบมากสามปีที่ยากลำบากสำหรับตาลมาก คิดว่าเออมาอยู่เยอรมันฉันจะต้องมาล้างห้องน้ำล้างจานทำเตียงเรียนการโรงแรมทำไมต้องมาทำอะไรอย่างเงี้ย สวัสดีค่ะ พบกับ itstan อีกแล้วนะคะ ก็ห่างหายกันไปนานเนาะหายไปไม่ได้หายไปไหนเลยค่ะ ที่จริงคือเอ่อมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ตาลสอบ Praktische Prüfung ไปเนาะก็ตอนนี้ก็ผ่านแล้วนะคะ ก็ถือว่าสอบจบอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ เย้ สำหรับใครที่สนใจสายอาชีพนี้นะคะ จะบอกเลยไว้เลยว่าคุณต้องมั่นใจในตัวเองนะว่าเออคุณอยากทำสายอาชีพนี้มากจริง ๆ เพราะว่างานมันค่อนข้างหนัก แล้วก็เวลาเราทำงานเนี่ยมันทำเป็นกะ ก็จะมีกะเช้ากะเย็นนะคะ แล้วก็เออบางทีแล้วก็จะมีกะกลางคืนด้วยนะ แต่เราไม่ได้อยู่กะกลางคืนนะไม่เคยอยู่กะกลางคืนเลยนะ แต่ว่าบางโรงแรมอ่ะก็อาจจะได้ไปอยู่กะกลางคืนด้วย แล้วก็เสาร์อาทิตย์เราก็ต้องทำงานวัน Ferien อะไรเงี้ยเราก็ต้องมาทำงานเนาะ คนอื่นเขาหยุดกันเราก็ต้องไปทำงานนะ ก็บอกไว้เลยว่าให้ทำใจในเรื่องนี้ค่ะสำหรับคนที่สนใจสายอาชีพนี้เนาะ ระยะเวลาเรียน สอง ปีครึ่งถึง สาม ปีนะ ถ้าใครที่มี Abitur หรือว่ามีผลการเรียนที่ดี ก็จะสามารถลดระยะเวลาเรียนได้นะคะ ไปเป็น สอง ปีครึ่งเนาะ จากที่แบบว่าจะต้องเรียน สาม ปีเต็มอะไรอย่างนี้ แต่สำหรับตาลคือตาลเลือกเรียน สาม ปีเต็มเลยนะ เพราะว่าเอ่อตาลมีความรู้สึกว่า ภาษาเราก็ยังไม่ค่อยได้เนาะ ก็เลยแบบว่าลงเรียนสามปีเต็มนี่แหละ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันจะสามารถทำให้เราได้เรียนรู้งานได้ดีขึ้นด้วยเนาะ ข้อดีของ Ausbildung นะ เพราะว่าเราจะได้เงินในการดำรงชีพด้วย ปีแรกเนาะมันก็จะได้ประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย เนาะ แล้วแต่ที่เนาะ แล้วปีที่สองเนี่ยเราก็จะได้เงินเดือน เก้าร้อย อันนี้คือเงินแบบบรูโต้นะ แล้วก็ปีที่สามก็จะได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บางโรงแรมเขาก็อาจจะให้เยอะมากกว่านี้นะคะ คงไม่มีน้อยกว่านี้หรอกข้อดีของการทำ Ausbildung als Hotelfachfrau อย่างหนึ่งนะ ก็คือถ้าสมมุติว่าใครไม่มี Wohnung ใช่ป่ะ แบบไม่มีที่พักอะไรเงี้ย บางโรงแรมนะเขาจะจัดที่พักไว้ให้พนักงานในโรงแรมเขาด้วยนะคะสำหรับ Ausbildung อย่างเรา ค่าเช่าก็จะประมาณ สองร้อย ยูโรอะไรอย่างนี้นะ เท่าที่เรารู้มานะ แต่มันก็จะไม่ได้มีทุกโรงแรมนะ เวลาเราไปสัมภาษณ์อย่างเงี้ยเราก็ต้องถามเขาด้วยว่าเออเนี่ยโรงแรมคุณมีที่พักให้สำหรับเด็กเทรนหรือเปล่า ซึ่งการทำงานโรงแรมนะคะ ปีแรกนะเราจะไปเรียนในหนึ่งเดือนเนี่ยเราจะไปเรียนสองอาทิตย์ แล้วหลังและอีกสองอาทิตย์ก็คือไปทำงาน ส่วนปีที่สองกับปีที่สามเนี่ยไปโรงเรียนหนึ่งวันต่อหนึ่งอาทิตย์นะคะตาลก็บอกไปแล้วเนาะในคลิปเก่าว่ามีอะไรบ้างเนี่ย อันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังอีกรอบเหมือนกันนะ แบบก็จะมีแบบเสิร์ฟ มีร้านอาหาร มีครัวด้วยนะ แล้วก็มี housekeeping แล้วก็ เป็น front office ก็จะเป็น check in check out แล้วก็แบบว่าจ่ายเงินจองห้องเวลาแขกมาจองห้องอะไรเงี้ยแล้วก็รับการเวลาแขก complain อะไรเงี้ยเขาก็จะมา complain ที่ reception เนาะเราก็จะต้องมีหน้าที่ในการจัดการตรงนั้นให้ได้ด้วย สามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ หรือไม่งั้นก็เป็นทำงานใน Büro ในออฟฟิศอะไรแบบนี้เป็นพวกแบบเกี่ยวกับ reservation อะไรเงี้ยแต่ว่าตาลไม่ได้ทำตรงนั้นนะเพราะว่าระยะเวลาที่ตาลทำมันไม่ทัน เราจะได้ทำทุกแผนกในโรงแรมเลยนะขึ้นอยู่กับว่าโรงแรมนั้นอะระยะเวลาในการทำแต่ละแผนกเนี่ยจะนานแค่ไหนนะตาลนะตาลอยู่ service มาประมาณปีครึ่งเนาะแล้วก็เป็นหลังจากนั้นก็ในครัวประมาณเดือน สอง เดือนนี่แหละถ้าจำไม่ผิดแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็น housekeeping นะ จริงๆอะ Ausbildung อะไม่ต้องทำห้องนะ ช่วงที่ตาลอยู่แผนกเนี้ยมันเป็นช่วงโควิดพอโควิดปุ๊บเพื่อนร่วมงานเขาก็ไปอยู่Kurzarbeit ก็เขาก็ไม่จ้างบริษัทข้างนอกแล้วก็เลยเหลือแต่ Azubi ที่อยู่ในโรงแรมเนาะที่ทำงานอยู่ แล้วโรงแรมตาลเนี่ยยังมีแขกอยู่นะ เพราะว่า Deutsche Bahn อะไรเงี้ยเขาก็จะมานอนพักที่โรงแรมตาลเนาะโรงแรมก็เลยไม่สามารถที่จะปิดได้นะคะ แล้วคนที่ทำห้องอ่ะก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยค่ะ ก็คือ Azubi นี่แหละ ก็คือตาลก็ต้องทำห้องด้วยนะ โหตอนนั้นแบบยอมรับเลยว่าเหนื่อยมากเหนื่อยตั้งแต่เอาจริงเอ่อตาลย้ายโรงแรมด้วยนะที่อยู่ปีหนึ่งอะตาลอยู่อีกโรงแรมหนึ่งเนาะเป็นโรงแรมสี่ดาวเป็นโรงแรมแบบ Privat ปีแรกที่ตาลทำงานนะคะ ปีหนึ่งเนาะก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในฝั่ง service เนาะพวกอาหารเช้า พวกร้านอาหารโรงแรมแรกที่ตาลอยู่เขาใช้จะพูดว่าเขาใช้งานหนักมันก็กระไรอยู่เนาะมันก็ปกติอยู่แล้ว เวลาเราทำงานโรงแรมอะไรเงี้ยมันก็ทำงานหนักอยู่แล้ว แต่ว่าอันเนี้ยคือมันเกินเอ่อทำงานหนักเกินเงินที่เราได้อะพูดอย่างนี้ได้เลยเพราะว่าโรงแรมที่ตาลอยู่เป็นโรงแรมที่ค่อนข้างดังในพื้นที่นั้นเนาะคือตาลไม่ได้อยู่ในมุนเชียนนะไม่ได้อยู่ในมิวนิกตาลจะอยู่ข้างนอกมิวนิกออกมาหน่อยนึงก็จะมีการจัดโต๊ะแบบโรงแรมหรูเลยนะ แล้วก็แบบว่าบางทีเขามีจัดงานเลี้ยงนี้ใช่ไหมอย่างเช่นงานแต่งงานหรือว่างานวันเกิดอะไรเงี้ยแขกเขาจะสั่งเป็นเมนูแบบเขาก็จะมีเมนูของเขาใช่ไหมเป็นห้าเมนูอะไรเงี้ยบนโต๊ะอ่ะเราก็จะจัดช้อนส้อมแก้วไวน์อะไรเงี้ยแบบแบบร้านหรูเลยแบบห้าเมนสำหรับห้าเมนูไปเลยอะไรอย่างงี้ซึ่งมันมันทำให้ตาลได้เรียนรู้อะไรเยอะมากเกี่ยวกับ service นะในโรงแรมเนี้ยแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ไหวแล้วนะ แล้วก็บวกกับว่าเออย้ายบ้านด้วยอะไรอย่างงี้เนาะโดยเฉพาะตอนเดือนธันวานะ คือตอนนั้นอะมันเป็นช่วงคริสต์มาสเนาะ คือแต่ละโรงแรม เออไม่ใช่ แต่ละบริษัทอะไรเงี้ยเขาก็จะจะจะมาจัดงานเลี้ยงอย่างงี้ใช่ป่ะ แบบกินข้าวร่วมกันอะไรเงี้ย แขกประมาณ สองร้อย กว่าคน สามร้อย กว่าคนอย่างเงี้ย บางที สี่ร้อย เยอะสุดรู้สึกว่าจะเป็น สี่ร้อย คือ คือเยอะมากๆ หนึ่งเดือนมี สี่ อาทิตย์ใช่ป่ะ ตาลได้หยุดแค่ สี่ วันอะซึ่งนั่นหมายความว่า หนึ่ง อาทิตย์ตาลได้หยุดแค่ หนึ่ง วัน แล้วใน หนึ่ง วันอะทำงานแบบเป็น สิบ ชั่วโมงมั้ง ตอนนั้นรู้สึก สิบสอง ชั่วโมง เออทำตั้งแต่ สิบ โมงเช้าจนถึง สี่ทุ่มอะแล้วบางทีอะแขกอะเขาแบบกลับบ้านเที่ยงคืนอะไรเงี้ย ตันก็ต้องกลับบ้านเที่ยงคืนเว้ยคือสิบโมงเช้าถึงเที่ยงคืนอะคิดดูดิว่ามันเยอะขนาดไหนอะแล้วไม่ใช่แค่หนึ่งวันสองวันสามวัน แต่ทั้งเดือนในเดือนธันวานั้นอะเวลาตันไปทำงานอะตันปั่นรถจักรยานไปนะคะ คือหน้าหนาวอะไรเงี้ยตอนปี สองพันสิบแปด สิบเก้านี่แหละจำไม่ได้ละ ตอนนั้นหิมะตกเยอะมาก คือปกติตันจะปั่นจักรยานจากบ้านไปที่ทำงาน สิบห้า นาที แต่วันนั้นอะใช้ระยะเวลาเดินทาง หนึ่ง ชั่วโมง เพราะว่าหิมะเยอะมากแล้วเราไม่สามารถปั่นจักรยานกลับบ้าน ไม่ว่าอากาศจะหนาวแค่ไหนก็ปั่นจักรยานไปทำงานนะ ฝนจะตกก็ปั่นจักรยานไปทำงาน เหมือนจะไม่นานนะ แต่พูดถึงว่าถ้าในสภาพอากาศที่แบบติดลบแล้วเราปั่นจักรยานไปทำงานอะคิดดูดิ เออ แล้วทางก็ไม่ใช่ทางแบบเรียบๆ เป็นทางแบบขึ้นสะพานอย่างเงี้ย เออ แต่ก็ผ่านมาได้นะทำที่นั่นไปได้ประมาณปีครึ่งเนาะ ตันก็ย้ายที่ทำงานจากที่ตรงนั้นอะไปอยู่ในเมือง เพราะว่าตันต้องย้ายบ้าน ซึ่งที่ทำงานที่เก่าอ่ะมันไม่มีรถประจำทางเนาะ ตันก็เลยย้ายที่ทำงานมาอยู่อีกโรงแรมหนึ่ง ซึ่งที่โรงแรมที่ตันเพิ่งจบไปเนี่ยนะ เป็นโรงแรมที่ดี แต่จะมาหนักตอนช่วงที่เราต้องมาอยู่แผนก housekeeping เนี่ยแหละ อืม เพราะว่าต้องทำห้องหูตาลทำแบบ สิบแปดห้องอะหลายรอบเหมือนกันนะที่ทำแบบสิบแปดห้องแล้วแล้วเราทำคนเดียวอะเออคือหัวหน้าเขาปล่อยให้เราทำคนเดียวเพราะว่าปกติอะคนอื่นเนาะจะมีคนคุมด้วยหรือว่าช่วยกันทำอย่างนี้ใช่ปะแต่ว่าตาลอะเขาให้ตาลทำคนเดียวเว้ยเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเฉลี่ยประมาณสิบห้องสิบสองห้องสิบห้าห้องอย่างเงี้ยเออเยอะสุดก็สิบแปดห้องนะก็เออเป็นช่วงที่หนักมากเหมือนกันแต่ว่าเราก็ผ่านมันมาได้นะแต่แต่ว่าชั่วโมงงานนะก็จะปกติเลยนะแปดชั่วโมงแล้วก็หยุดสองวันต่ออาทิตย์ซึ่งตรงนี้เราโอเคไงอีกนิดเดียวเราก็จะจบแล้วก็เลยอดทนทำไปนะคะ ก็จนถึงตอนพฤศจิกายนเนี่ยแหละค่ะตามเพิ่งสอบจบสอบ schriftlich ผ่านเนาะแล้วก็ตอนสิ้นเดือนมกราคมก็คือจบอย่างเป็นทางการแล้วก็คือสอบ Praktische เอ่อ Abschlussprüfung ผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะก็สำหรับใครที่ท้อแท้หรือว่าอะไรอย่างนี้เนาะตันอยากจะบอกว่าตันก็มีช่วงนั้นเหมือนกันแล้วก็มีบ่อยด้วยหลายหลายครั้งเลยที่แบบว่าอยากจะหยุดแล้วแบบมันไม่ไหวแล้วอ่ะเออเรียนก็ยากแล้วก็ทำงานก็เหนื่อยแล้วเรื่องเรียนก็ยากเหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายตันก็ผ่านมันมาได้นะก็เลยอยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนเนาะว่าสำหรับคนที่แบบว่าท้อแท้หรืออะไรอย่างเงี้ยอยากจะบอกว่าให้ลองอีกตั้งหนึ่งตั้งใจแล้วก็อดทนแล้วก็มองเป้าหมายของเราให้แน่วแน่เนาะเพราะว่าตาลกว่าจะมาถึงตรงนี้ตาลก็ผ่านอะไรมาเยอะมากเป็นสามปีที่ยากลำบาก <laughs> พูดต้องพูดอย่างนี้นะเป็นสามปีที่ยากลำบากสำหรับตาลมากเพราะว่า เออไม่ไม่คิดนะว่าเออมาอยู่เยอรมันฉันจะต้องมาล้างห้องน้ำล้างจานทำเตียงอะไรอย่างเงี้ยทั้งๆที่ฉันกำลังเรียนแต่ทำไมต้องมาทำอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบว่าเออ มันก็ผ่านมาได้อะแล้วก็ผ่านมาได้ด้วยดีด้วย จนตอนนี้ก็จบแล้ว ก็เลยอยากจะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆหลายๆ คนที่กำลังท้อแท้อยู่นะคะ ยังไงก็สู้ๆแล้วกันเนาะ ขอบคุณสำหรับทุกคนนะคะ ที่ดูมาจนถึงตอนนี้เนาะเราก็ไม่ได้เก่งมากหรอกแต่อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามหรืออะไรไงก็ถามตาได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย